ดีทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนนะจ๊ะมามีกองเดียวไม่ต้องสงสัยนะคะเป็นคลิปแรนดอมนะคะอ่า กับสถานะที่ดูก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าเอ๊ะเราคิดไปเองหรือเปล่าอาจจะมาจากเพลงอันนั้นไงเออดูคล้ายๆว่าเธอนั้นรักหรือว่าฉันคิดคนเดียวไปเองคนเดียวเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ดูว่าเอ๊ะเขาชอบเราจริงๆหรือว่าเรามโนไปเองหรือเขาจงใจให้เรามโนไปเองเออเอามาดูกันดังนั้นคลิปนี้ไม่เหมาะกับสำหรับคนที่คบกันอยู่แล้วนะคะคนกองนี้เรารู้สึกว่าเอาจริงๆคุณอยากให้มีบางสิ่งบางอย่างแบบฉันก็ไม่ได้คิดไปเองอะนึกออกปะเออก็อยากให้เขาชอบอยากให้เขามีใจให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยมีความหลงไหลข้างใครฉันสิ่งที่ฉันคิดสิ่งที่ฉันนึกขอให้เขารู้สึกแบบเดียวกันอืมเอามาดูสิว่าเขาจะรู้สึกแบบเดียวกับคนกองนี้ไหมนะมาดูสิว่า คนนั้นที่คนไม่ใช่คนกองนี้สิเออมีอยู่กองเดียวเนี่ยคนนั้นที่คุณคิดถึงเนี่ยที่คุณนึกเนี่ย เขามีใจให้คุณบ้างไหมสนใจคุณบ้างไหมเออหรือคุณคิดไปเองเอามาดูห้าใบฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ สิบถ้วยคุณรู้สึกว่าคำทำนายยังไงก็ต้องออกมาดีออกมา perfect ยังไงฉันก็ไม่ได้คิดไปเองคนเดียวหรอกสิ่งที่เขาทำสายตาความเป็นห่วงบรรยายการพูดกันจาอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีใจเออมันต้องแบบว่ามีความอบอุ่นมีความรู้สึกดีๆอยู่ภายภายในนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมเอามาดูซิว่าเป็นยังไงคิดไปเองไหมแปดเหรียญก็ดูตั้งอกตั้งใจในการทำเรื่องบางเรื่องอยู่นะมีความพยายามอยู่นะ ไนไม้ คิงไม้มา Strength มาแล้วก็ Justice ถามว่าคุณคิดไปเองไหมเรามองว่าก็ไม่ได้คิดไปเองนะคะเขาทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวตนหรือทำแบบว่ามีการสนอกสนใจคุณเหมือนกันเออมีใจให้คุณอยู่เหมือนกันมีความสนใจให้คุณอยู่เหมือนกัน คุณก็ดูเป็นคนสำคัญสำหรับเขาเหมือนกันแต่มันอาจจะอยู่ก้ำกึ่งว่าเหมือนเขาก็กำลังตัดสินใจอยู่กำลังนึกอยู่ส่วนหนึ่งก็อยากจะพัฒนานะแต่อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะดูมีความแบบไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ว่ามันจะใช่มันจะโอเคไหมแต่ขอเข้าไปหน่อย เออขอแสดงออกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่ามีใจหรือเราคิดไปเองบอกเลยนะคะว่า มีใจเออยังยิ้มแก้มปริแล้วใช่ไหมที่ฟังวันนี้เออก็มีใจอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้หมดทั้งใจนะฉันบอกไว้เลยนะเผื่อใจไว้หน่อยเออมีใจอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ได้ทั้งใจนะคะ เอามาดู แล้วในความคิด ในการนึกของเขาเนี่ย วางแพลนอนาคตต่างๆในชีวิตเขามีเราอยู่ในนั้นบ้างไหม อ่ะมาดู ขอห้าใบ เป็นคลิปอาจจะไม่ยาวนะคะวันนี้เออมาดูกันขำๆนะคะเป็นคลิปแรนดอม ดูห้าใบก่อนว่าแผนการชีวิตที่เขาวางไว้ในอนาคตมีเรื่องของตัวเราเนี่ยคนที่ดูคลิปนี้อยู่ในชีวิตเขาไหมคนกองนี้ มันน่ามันโหนกมั่นใจมากว่ายังไงก็ต้องมีเพราะว่าฉันนะวางแผนไว้อยู่แล้วว่าเขาต้องมีฉะนั้นเขาก็ต้องวางแผนให้ฉันมีฉันอยู่ในชีวิตเขาอยู่แล้วโอ้ใจเรามันตรงกันอยู่แล้วแล้วก็บางคนก็บอกว่าคำทำนายยังไงมันก็ต้องออกมาดีแล้วเพราะเพราะว่ามันเป็นของฉัน <laughs> เอามาดูซิว่ามีไหมเดี๋ยว เอ้ยเจ็ดถ้วยมีการคิดมีการนึกมีการมโนอยู่นะเออมีการวาดฝันบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วมีเราไหมล่ะ มีแปดถ้วยเข้ามาอืม มีความเศร้ามีความกลัวบางอย่างอยู่นะกลัวที่จะไม่เป็นไปตามแผนอยู่เหมือนกันหกถ้วย โอ้ยหกเหรียญ สี่ถ้วยเรารู้สึกว่าอ่ะจริงๆถ้าถามว่ามีไหมมีนะมีเรื่องของตัวเนี่ยคนที่ดูกองเนี้ยที่คุณถามถึงเขาอ่ะเขามีการคิดมีการนึกอยู่เหมือนกันเออมีการวางแผนให้เราอยู่ในชีวิตเขาอยู่เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่ามันยังมีอะไรก็อย่างที่บอกเนาะคำคำตอบแรกก็คือมีใจนะแต่ก็ยังไม่หมดทั้งใจอันนี้ก็เหมือนแบบมันมีความกลัวบางอย่างมีความแบบว่าเอ๊ะมันจะเข้ากันได้มันจะไปกันได้นะในเรื่องอนาคตแต่จริงๆแล้วเขาอยากให้คุณอะอยู่ในทุกช่วงของความสุขการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาอยู่ไม่รู้ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะนะตอนนั้นนะแต่ว่ามันมีเราอยู่ในชีวิตเขาอะมันเหมือนมีความห่วงใยเป็นห่วงเป็นใยมีการ take care มีการดูแลมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอารมณ์ประมาณนี้อืมแต่เขาก็ไม่รู้ว่าวันนั้นเรากับเขาอะมันจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ถึงขั้นไหนแต่เขายังก็อยากให้มีเราอยู่ในชีวิตเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นที่คนที่คอย support คอยช่วยเหลือกันคอยรู้ข่าวคราวเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันอยู่เออแต่ว่ายังไม่แน่ใจอยู่แค่นั้นแหละว่าจะอยู่ในสถานะไหนบางทีอาจอาจจะสลับกันได้นะนี่อาจจะเป็นความรู้สึกของคนกองนี้ที่รู้สึกกับเขาอยู่ก็ได้เช่นกันนะคะเป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องมาซีเรียสฟังเพื่อความบันเทิงอ๋อ แล้วในใจลึกๆเขาเนี่ยคิดที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไหมในสามเดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้ ขอห้าใบสิเขาคนนั้นที่คนที่ดูคลิปนี้นึกถึงอ่า คนกองนี้ เธอพลังงานดี energy มาเต็มร้อยเต็มบวกอืมบางคนเชื่อเรื่องของอ่ากฎแห่งแรงดึงดูดหรือการ manifest ด้วยนะคุณรู้สึกว่าเขาต้องอยากพัฒนาเขาต้องอยากไปต่อกับฉันเขาต้องอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกับฉันอยู่แล้วแล้วก็อยากที่แบบเป็นแบบไปรวดเร็วด้วยซ้ำเออบางทีคนคนกองนี้อาจจะเป็นคนใจร้อนแทนก็ได้นะให้ระวังไว้หน่อยนะ ในถ้วยมา เจ็ดดาบมาอืมสี่ไม้มา อ่า ในถ้วยนี้เจ็ดถ้วยพูดผิด อันนี้คิง อ่ามา แล้วก็เจ็ดไม้ ถามว่าเขาคิดที่อยากจะให้เรา เป็นคนตัวจริงของเขาไหมมีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกับเขาไหมเรารู้สึกว่ามันมีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะเออมันมีแต่ว่าในกรณีแรกเขาต้องโสดก่อน กรณีแรกเขาต้องโสดก่อนไม่งั้นความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่อยากจะมีความสัมพันธ์ชัดเจนก็จริงแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้อ่าถ้าเขาไม่โสดนะ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ให้คนของเขารู้ไม่ได้ให้สังคมรู้ไม่ได้หรือว่าในที่ทำงานอะไรบางอย่างรู้ไม่ได้เออบางคนอาจจะแบบโสดก็จริงแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานด้วยสถานะทางสังคมบางอย่างมันเปิดเผยไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าอยากมีความสัมพันธ์กันชัดเจนแหละแต่ก็ไม่อยากที่จะเปิดเผยให้คนอื่นได้รับรู้เอออันนี้ฟังไว้ในกรณีอยู่สองกรณีหนึ่งก็คือไม่อยากให้สังคมรับรู้กับสองคือเขาไม่โสดนะคะเออแต่ถามว่าอยากไม่อยากอยากพัฒนาอยู่อยากแหกกฎเกณฑ์บางสิ่งบางอย่างอยู่แต่ว่ามันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาแบบ ปิดบังหน่อยซ่อนเร้นหน่อยอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเราสองคนก็ได้เช่นกันนะจ๊ะและเหมือนเขาอะเอาจริงๆนะใจนึงก็อยากพัฒนาแต่อีกใจนึงก็ยังมีความกลัวยังมีการเล่นเกมบางอย่างอยู่นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วเรารู้สึกว่าคนเกาหลีก็อาจจะต้อง ไม่ใช่พัฒนาพยายามนิดนึงในเรื่องของความรักนะคะเอามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนนี้ซิจะเป็นยังไงของคนกองนี้กับเขาคนนั้นกับคนที่ดูคลิปนี้สิเออ เอามาดู เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ต้องไปซีเรียสถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะคะเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาทนะจ๊ะ คนกองนี้เริ่มจับตาดูเอ๊ะแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงถ้าดีก็จะรับไว้ถ้าไม่ดีฉันก็ปัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> และคนกองนี้ให้ระวังหน่อยบางทีความเจ้าอารมณ์ของเราอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะบางทีเราเป็นคนที่ ยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างอะถ้าเกิดบางสิ่งบางอย่างเช่นแต่ว่าคำพูดบางคำพูดถ้าเกิดเขาพูดไม่โอเคเราก็จะรู้สึกไม่ดีแล้วอะอืมให้ระวังตรงจุดนี้ไว้หน่อยนะโอ้ยหนึ่งเหรียญก็ดีนะคิงเหรียญไปเรื่อยๆไปช้าๆนะคะสิบถ้วยไปเรื่อยๆไปช้าๆมีการเริ่มต้นของความสัมพันธ์บางอย่างเกิดขึ้นอ่าต้นไม้เริ่มงอกเงยมากขึ้น เรื่องของความรักก็มีการงอกเงยบางอย่างมากขึ้นเออแต่ว่าอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะแต่ว่ามีความสุขแต่ให้ระวังนะมันมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่แต่ว่าเรื่องขัดแย้งเนี่ยเรามองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีได้ มีความขัดแย้งกันเหมือนทะเลาะกันเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรรู้จักนิสัยกันและกันมากขึ้นเพื่อให้มีความแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์มากขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะเรารู้สึกว่ามันยังมีความขัดแย้งบางอย่างให้ระวังเรื่องของการใจร้อนแต่มันจะมีจุดเปลี่ยนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะในสามเดือนนี้นะจะมีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าตรงจุดเนี่ยด้วยห้าไม้อะบางคนเป็นจุดเปลี่ยนที่ทะเลาะกันเพื่อแน่นแฟ้นกันมากขึ้นแต่ให้บางให้ระวังในบางคนนะคะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทะเลาะกันแล้วมันอาจจะห่างหายกันเกิดขึ้นได้ว่าในใจลึกๆอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ใช่แล้วก็ได้นะเออให้ระวังไว้ด้วยนะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเริ่มเอ๊ะเริ่มขัดใจหรือว่าตัวตนของคนบางคนกับเรากับเขามันเริ่มมันเริ่มออกอะเธอนึกออกมานิสัยจริงๆมันเริ่มออกอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราก็รับเขาไม่ได้เขาก็รับเราไม่ได้แต่อยู่ที่การปรับตัวปรับใจกันนะจ๊ะอืม เอามาดูซิ กับไพ่นี้ว่าเขาอยากจะบอกอะไรเนาะความรักในสามเดือนนี้ใบละเดือนเลยดีไหม ฉะนั้นการการปลูกความรักก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ รดน้ำพรวนดินให้เหมาะกับต้นไม้นั้นๆนะคะอ่าชอบแดดเยอะชอบแดดน้อยชอบน้ำเยอะชอบน้ำน้อยก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป อ๋อเดือนเดือนแรกก็มีความสุขนะเฉลิมฉลองมีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวได้หรือเอ่อได้ไปกินเลี้ยงได้มีงานรื่นเริงมีความรู้สึกอบอุ่นหรือบางคนอาจจะได้เจอญาติเนาะเจอเพื่อนฝูงอะไรกับเขาได้นะเนี่ยอืมบรรเจิดฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์เอาจริงๆถ้าเกิดไพ่สำรับนี้ค่อนข้างที่จะดีนะ อาจจะมีไอเดียบรรเจิดอาจจะมีเส้นทางบางอย่างมันรู้สึกว่ามันชัดเจนมากขึ้นมันใช่มากขึ้นมันโอเคมากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ อาจจะมีการชวนกันไปทำบงทำบุญได้ช่วยเหลือได้เป็นจิตอาสาได้เออหรือเขาก็จะรู้สึกใจดีกับเราอบอุ่นกับเราหรือตัวเราเนี่ยแหละ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจดีกับเขาให้ความอบอุ่นกับเขาแสดงออกกับเขาดีๆแล้วก็มันก็จะได้รับผลตอบแทนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เช่นกันนะจ๊ะแต่เรารู้สึกว่าไพ่สวยทั้งสามใบนะแนวโน้มของความสัมพันธ์ออกมาค่อนข้างที่จะดีนะคะเออ เตรียมเฉลิมฉลองเลยหรือเปล่าคนกองนี้เตรียมแบบว่าฉันไม่โสดแล้วปีนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าหืม เอามาดูไพ่รูนเตือนสิ่งที่ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีกว่า ว่าไพ่รูนอยากจะเตือนอะไรนะคะในช่วงนี้ อาจจะระวังเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ได้มันอยู่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะ เรารู้สึกว่าบางทีมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงคือจะนำพาสิ่งที่ดีมานะแต่ให้ระวังไว้หน่อย เอ่อเรื่องบางเรื่องอาจจะเจอความยุ่งยากในเรื่องนิสัยเรากับเขาเกิดขึ้นได้นะเธอ แล้วก็เรื่องของอารมณ์อ่าความอ่อนไหวความหวั่นไหวมันเหมือนน้ำนิ่งๆแต่บางทีข้างในมันอาจจะมีความคุกรุ่นบางอย่างอยู่ฉะนั้นเรารู้สึกว่า เรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดเรื่องของตรรกะการใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะแล้วก็คนกองนี้อย่าคิดเยอะอย่าคิดมากเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีการผิดใจกันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันหรือมีเกณฑ์ที่มีคนอื่นเข้ามาสร้างความวุ่นวายหรือบางทีอาจจะมีแบบว่าพวกหวังดีประสงค์ร้ายอ่ะเออเข้ามาพูดอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวแล้วเราดันไปเชื่อเขามากกว่าจะเชื่อคนของเราอันนี้ให้ระวังไว้ด้วยนะเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะกันมีเกณฑ์ที่ผิดใจกันหรือมีเกณฑ์ที่มีคนอื่นมาสร้างความวุ่นวายในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้อ่าให้ระวังไว้หน่อยฉะนั้นอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากปล่อยจอยกับสถานการณ์นะคะใครมาเล่าอะไรให้ฟังก็อย่าไปปักใจเชื่อแต่ก็อย่าเพิ่งปฏิเสธดูไว้ก่อนเออยังไงเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดตัดเรื่องของอารมณ์ไปอยู่กับเหตุผลมากขึ้นเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะผ่าน เขาเรียกว่าอะไรเรื่องหลายๆมันที่ไพ่บอกให้ระวังมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะจ๊ะมีสติกับทุกสถานการณ์นั่นแหละจะดีขึ้นนะจ๊ะยังไงก็ขอให้คนกองนี้ happy กับความรักขอให้ได้เจอความรักที่สุขสมหวังในเร็ววันนะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะชา